โอ้ น่ารักมากทุกคน มุมนี้สวยมาก จะทันปะทันปะวิ่ง โห โห ดูดิ คือเทียบกับตัวเรากับตึก เพราะว่าเกาะฮ่องกงอ่ะพื้นที่น้อยนะคะทุกคน แล้วคือพอพื้นที่น้อยเนี่ย การสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆอ่ะ ถ้าเราทำเป็นบ้านเนี้ยมันขายได้น้อยใช่ไหม มันก็จะมีราคาสูงมาก เขาก็เลยต้องพยายามแบบจัดสรรที่ดินให้มันได้แบบได้ใช้ประโยชน์สูงสุดเนาะ เย้ ซึ่งก็เป็นตึกสูง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ คือตอนแรกจะถ่ายตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่ามันวุ่นวายค่ะ ก็เลยเริ่มต้นคลิปกันได้ช้ามาก ตอนนี้นะคะดาราสาวของเราไม่ได้มีแค่สองสาวนะคะ แต่คืออะไรเอ่ย แต่คือเราเป็น สาวสาวสาวนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
ทำไมคะ
นี่นะคะ วันนี้จะเดินทางไปไหนคะ
ไปฮ่องกงค่ะ
รอบนี้รอบนี้พูดถูกนะ
จะไปเซินเจิ้นไหมคะ
เอ้ย นี่นะคะ
ไปเซินเจิ้นด้วยใช่ไหมคะ
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้นนะคะ พี่เราก็ทำการไปซื้อน้ำทุกคนแอบบอกพิกัดแล้วกัน น้ำเปล่าใน Golden Place ถูกมากที่สุวรรณภูมิ นี่นะคะ นี่นี่นี่เท่าไหร่นะแม่ขวดละเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
โอ้ยถูกมากใช่ไหมแม่
แม่เคยมาซื้อตอนที่แม่ไปเกาหลี
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราผ่านตรวจมาแล้ว อันนี้เอาขึ้นเครื่องได้ทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นดีใช่ปะ แล้วเราอ่ะ เราวันนี้เราเดินทางกันกับเอ่อฮ่องกงแอร์ไลน์นะคะ ซึ่งฮ่องกงแอร์ไลน์เนี่ยเขามีที่ที่แบบ มี gate อยู่ที่ ดี หนึ่ง ในวันนี้นะจ๊ะ ก็วันนี้ตอนที่ไปอ่ะ gate ตั้งแต่เช็คอินเปิดเลยอ่ะ ก็เลยคนไม่ได้เยอะมาก นี่เปิดแล้วนะ ให้ทุกคนดู นี่ ดี หนึ่งตรงนู้นเห็นไหม เห็น นะคะ ก็เลยกำลังลงไป มีคิตตี้จังอยู่ข้างหน้าเรา สาวฮาราจูกุเวอร์ คน เดี๋ยวขอไปเตรียมตัว ขึ้นเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่อง bye
สำหรับ flight ในวันนี้นะคะ เป็น flight ระยะสั้นค่ะ เริ่มจากสุวรรณภูมิไปที่ฮ่องกงเนี่ยใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบห้า นาทีนะคะ บวกลบขึ้นกับระยะเวลาว่า delay หรือเปล่า โดยวันนี้ปิ่นนั่งมากับฮ่องกงแอร์ไลน์นะคะ ก็จะเป็นสายการบิน full service เนาะเขาก็จะมีบริการเป็นขนมแล้วก็เครื่องดื่มไว้ให้บนเครื่องด้วยนะคะ แป๊บเดียวเราก็มาถึงกันที่ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงแล้วค่ะ มารอรับกระเป๋าแล้วไปรอเข้าเมืองกันค่ะ
กระเป๋าของพวกเราสามคน ให้ทายว่าแต่ละสีสีอะไรนะคะ ลองส่งกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะ
นี่ไงซิตี้ต้องใช้คำว่า
นี่ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเมืองกันนะคะ ก็ครองความเป็นมิสแห่งการที่ตมไม่คุยกับเรา ก็ไม่คุยกับเราอยู่ดีแป๊บเดียวก็คือผ่านเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เลยผ่านออกมาแบบงงๆ แต่ที่นี่ก็คือตรวจคนเข้าเมืองไวอยู่นะเราว่าปกติแล้วอะ ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะรอนานกว่านี้ แต่ว่าที่นี่คือแบบเจ้าหน้าที่ก็ดูดุ ทุกคนก็เลยดูแบบดูดูรีบตามดูรีบตามที่เจ้าหน้าที่วี โอ้ว้าวพอมันเป็นพอมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสนามบินแบบนานาชาติที่มันเวอร์เวอร์ทุกคนดูดิดูความยิ่งใหญ่ของเขา ว้าวยิ่งใหญ่อะเนี่ยอุ้ยนี่สินะกลิ่นของเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นของแบบความเจริญ
โอ้แต่พี่ไม่ชัวร์ว่ะซื้อที่ไหนนะ
tourist เดี๋ยวนะ น้องว่ามันน่าจะมีแบบ information ขายปะตรงข้างหน้า นั่นนั่นนั่นตรงนี้ก็คือที่เราซื้อ octopus นะคะ จากฝั่งเนี้ยมองไปตรงนู้นจะเป็นทางที่เรามาจากตรงสนามบิน ถ้าใครต้องการจะซื้อ octopus ก็เดินตรงตรงนี้มาได้เลย คือตอนนี้เราก็เดินกันมานี่ ตรงนี้ก็คือจะเป็น bus terminal ก็จะเป็นสายบัสยอดฮิต
สอนแม่ด้วยนะ
หลังจากต่อแถวแล้วเรียบร้อยทุกคนก็สามารถใช้ Octopus แตะจ่ายได้เลยนะคะ ขาลงไม่ต้องแตะนะ เพราะว่ารถบัสคันนี้เขาราคาเดียวเข้าเมืองค่ะ โดยที่เรานั่งเนี่ยไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จากที่สนามบินเข้าไปยังที่บริเวณเหยาหมาตี้ค่ะ โดยที่สนามบินฮ่องกงเนี่ยเขาจะตั้งอยู่บนเกาะลันเตาเนาะการวิ่งเข้าเมืองไปยังในเมืองเนี่ยก็เหมือนข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนั่นก็คือฝั่งเกาลูนค่ะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ไม่นานเลยค่ะ เพราะว่านั่งดูวิวไปก็สวยดี แต่ถ้าใครเมารถอ่ะแนะนำว่าให้พกยาดมยาดมมาให้พร้อมด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนจะออกจากสนามบินเนี่ยวนกันไปหลายวงเลยค่ะโอ้โห นอกจากนี้ยังมีแท็กซี่แล้วก็รถไฟเข้าเมืองนะคะ แต่ว่าก็จะราคาสูงขึ้นไปอีกอยู่ที่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะ
เราไปเช็คอินที่โรงแรมมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ เอ็ม อาร์ ที ใช่ปะ
เอ็ม อาร์ ที
เรากำลังเดินทางไปที่ เอ็ม อาร์ ที นะคะ คือ
ส่วนผู้คนนะสถานการณ์โดยสารคุณเป็นวายในคนที่เขาก็กำลังเหมือนกันว่าปีนี้มันทำอะไร
อยู่แต่ว่าเราก็จะ ไม่อายใคร feel เดียวกับอะไรรู้ป่ะทุกคนตอนพามาถึงคือแบบอุตส่าห์พาแม่มาแม่บอกว่าอะไรรู้ป่ะแม่บอกว่าเหมือนเยาวราช แต่เดี๋ยวเราจะพาแม่ไปดูในที่ที่มันไม่เหมือนเยาวราชกัน เดี๋ยวไปเคนเนดีทาวน์กันค่ะ เย้
แวะชมย่านเหยามาตี้ก่อนที่ปิ่นจะไปขึ้น เอ็ม ที อาร์ ค่ะ จากสถานีเหยามาตี้นั่งไปที่ เอ็ม ที อาร์ Kennedy Town เพื่อมุมที่เป็น spot ฮิตในช่วงนี้เลยนะคะ เดินออกมาจากทางออก C นะคะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตามทางขึ้นไปค่ะ จะเห็นกลุ่มคนที่กำลังมุงตะแกรงอันนี้อยู่นะคะ พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็คือจะเป็นจุดมหาชนที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ แนะนำว่าให้ซูมเข้าไปนะ เราจะถ่ายคลิปได้มาแบบนี้เลย
ตะกี้นะคะ คุณอุ๊ยคุณให้คุณให้คะแนนซีนมหาชนเมื่อกี้เท่าไหร่
สิบเต็มสิบ
เฉพาะคลิป <laughs> คือทุกคนมันเป็นที่ที่แบบ
มันต้องมีกล้อง
มาเพื่อมาเพื่อไม่มันมาเพื่อ story แค่หนึ่งอันแค่นั้นแหละ เออ แต่ว่าถามว่าสวยไหมก็สวย
ห้องน้ำสาธารณะนะ
แล้วก็ไม่โกรธเพราะว่าอะไร เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ
ออกทางนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะเดินลงไปลงไปที่ทะเลกันนะทุกคนไป
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวไปชมกัน
ฮะ ใส่ ทำตรงนี้ก็ได้
ป่าป่าป่าค่ะ
เร็วแม่สามเหลี่ยม
โอ้จะทันปะทันปะ
วิ่ง วิ่ง
วิ่ง
แม่อย่าล้างหนูอย่างนี้สิแม่ไม่วิ่ง
เดี๋ยวเราจะเดินไปทะเลกันนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่แบบ Kennedy Town ซึ่งให้ดูบ้านเมืองที่ฮ่องกงก็คือแบบ มันจะเป็นตึกสูงแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ cityscape หรอ คือตึกตึกจะสูงมาก เพราะว่าเกาะฮ่องกงอะพื้นที่น้อยนะคะทุกคน แล้วคือพอพื้นที่น้อยเนี่ยการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆอะถ้าเราทำเป็นบ้านเนี้ยมันขายได้น้อยใช่ไหมมันก็จะมีราคาสูงมาก เขาก็เลยต้องพยายามแบบจัดสรรที่ดินให้มันได้แบบได้ใช้ประโยชน์สูงสุดเนาะ เท่ากับว่าอาคารพวกอาคารสูงๆทุกคนเห็นแท่งเวเฟอร์ข้างหลังเราปะตรงเนี้ย พวกอาคารสูงๆตรงเนี้ยก็เลยแบบค่อนข้างฮอตฮิตในที่นี่เนาะ ผู้คนทุกคนคิดคิดว่าคนที่กำลังเดินเดินแล้วแบบดูมีทรงเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนเราเนี่ย ก็น่าจะมุ่งไปที่ริมทะเล เพราะว่าตรง Kennedy Town มันจะมีไอ้ spot ในการถ่ายรูปที่แบบดังแบบเยอะมากๆเลยหลายรูปเลยทุกคนแบบถ้าไปเปิดใน Instagram คือมันจะขึ้นมาเพียบเลยใน feed ก็เดี๋ยวไปรอดูวิวในคลิปกันนะจ๊ะ ตอนนี้ขอเดินไปก่อน แต่คือไม่เหนื่อยเลยทุกคนรู้สึกว่าการมาฮ่องกงใน เดือนมีนาคมเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่ามันเย็นแก อันนี้ก็จะเป็นคลิป นานๆทีจะได้พูดเยอะขนาดนี้นะ ปกติจะแบบไม่ค่อย build energy แต่ว่ารอบนี้สัญญาแล้วว่าจะพูดกับกล้องให้เยอะมากๆนะทุกคนก็รับฟังเราไปเรื่อยๆแล้วกัน โรงหนังอะไรอ่ะ
Yes, you are right.
อ๋อ ไอซีนที่มันดังๆอยู่บนหัวเราแล้วเนี่ยทุกคนคำว่าฮ่องกงเนี่ย นี่แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นทุกคนคือตรงเนี้ยมันไอมุมมหาชนที่เราบอก เราลงมาข้างล่างแล้วนะแล้วก็ไอมุมมหาชนอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ทุกคน แล้วมันจะเห็นทะเลตรงนู้นไกลๆเลยทุกคน นู่นเลยอ่ะกล้องแทบไม่เห็นเนี่ยดีดาดีดาลาดีดาดีดาดา
นี่ แทม
อ๋อ tram ตรงนั้นมี tram ด้วยทุกคน
ซีนอันนั้นเยอะคนเยอะมึงจะถ่ายปะ
ซีน ซีนไหน
ซีนเมื่อกี้
อ๋อเหรอไอตึก
จะเอาอยู่ปะถ้าไม่เอาก็คือไปขึ้นรถแคมได้
ไปยืน
feel
อ๋อ งั้นเราเดินเดินไปดูตรงริมหน้าอาราบิก้าก่อนไหมล่ะ ตรงหัวมุมตรงเนี้ย
น่าจะเยอะ
ก็นั่นแหละ ก็เดินเดินไปดูไง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแบบพาทุกคนน่ะ เขาไปดูกันในช่องเราก่อนเนาะ เพราะว่าแบบจริง ๆ แล้วส่วนตัวเนี่ย เป็นคนไม่ได้ชอบเที่ยว เรากับพี่ไม่ได้ชอบเที่ยวในที่ที่ถ้าสมมติว่ามันดังแล้วมันคนมันเยอะมากก็จะยอมเสียสละก็ได้ ทุกสิ่งทุกสิ่งในที่นี่ก็จะวาไรตี้ไปหมด แล้วเดี๋ยวอุ้ยอย่างงี้ทุกคนก็รู้หมดแล้วเนาะว่าโปรแกรมต่อไปเราจะพาไปเดิน tram แต่เดี๋ยวพาไปดูตรงอาราบิก้าเขาขายคอนโดเพียบเลย เพราะว่าอย่างที่เราบอกนะคะตึกสูง ตึกสูงจะแบบยอดนิยมสุดๆเลยที่นี่อืมเนี่ยมีแต่ที่ขายอสังหาทุกคนดูดิ ที่เราเดินผ่านโห โหดูดิ คือเทียบกับตัวเรากับตึก ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนคลิปโฮจิมินห์จะเป็นเทียบเรากับต้นไม้ใช่ไหม แต่ที่นี่คือเทียบเรากับตึก โอ้ น่ารักมากทุกคน มุมนี้สวยมาก เดี๋ยว ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ บังเอิญนะเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ว้าว คือตอนเนี้ยหน้าแดงมาก ไม่ได้เขินใครแต่ ป้ายจะ <laughs> เรามาอยู่บนรถ tram แล้วนะคะทุกคนคือขออนุญาตตัด warp แบบไวๆนะ เพราะว่าเราก็ take time ในการถ่ายรูปกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อนั่งตัว tram เนี่ยไปลงกันที่สถานีเซ็นทรัลเนาะแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยนั่ง เอ็ม ที อาร์ กลับไปที่จิมซาจุยโอ้มันก็ไม่ได้ช้านะหรือเปล่า แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่น่าสนใจของ tram เนี่ยก็คือ ทุกคนรู้ป่าวว่าตลอดสายรถ tram ราคาแค่สามฮ่องกงดอลลาร์ นี่คือสิ่งที่ถูกที่สุดแล้ว ในที่แห่งนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากลองมาสัมผัสก็มาสัมผัสกันได้ ได้ยินไหมอ่ะพอพูดอย่างนี้เราไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละทุกคนไม่กล้าพูดดัง ก็คือตีรับลมเย็นๆกันไปเลยชมวิวตามค่ำคืนเข้าถึง Signature Layer Custom ไป เดี๋ยวพาไปดูวิวกันนะ
แล้วทุกครั้งที่เดินทางที่ฮ่องกงนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงเลย เพราะว่าสามารถใช้ Google Map เปิดไล่ดูป้ายรถประจำทางควบคู่ไปกับตอนที่เรานั่งได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถเช็คได้เลยว่าเราจะถึงประมาณกี่นาที และตอนนี้อยู่ที่ป้ายไหนแล้ว ตรงมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายสุดๆเลยค่ะ
ก็คือเพื่อเข้าถึงบุย Signature Layer Custom โอ้
เซนต้อ หลุยส์วิตตอง
คนอะเดินข้ามถนนไปพร้อมกัน
แค่ไหน
คือหลอนตอนนี้หลอนเสียงไอ้นี่แล้วเสียงเวลาข้ามถนนอะ
สับสน ประเด็นคือสับสน
ปะปะปะ นี่นะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่ เอ่อข้ามไปที่ เอ็ม ที อาร์ Central เพื่อที่กลับไปที่จิมซาจุยกัน นี่ คุณแม่คือเก๊กเวอร์ นี่นะคะไปไปเอ๊ะ มันคนแดงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้
แต่เราแบบ
เห็นเขาข้าม
เห็นเห็นเขาข้าม ข้ามเหรอ ข้ามปะ
เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่แม่มันแดง
อ๋อ
ตายละคนละเมือง
จริงมันไม่มีอะไรนะ มันก็ไปได้ แต่ว่า เป็นคนให้มันถูกกฎจราจร
นี่ ฟ้า
กลับมากันที่จิมซาจุยนะคะ โดยที่วันนี้เราจะมาทานมื้อเย็นเป็นบะหมี่เจ้าดังชื่อร้านว่า Max Noodle บะหมี่ฮ่องกงในตำนานกว่าร้อยปี เส้นกรึบซุปเชง รวมไปถึงเกี๊ยวไส้แน่นมาก
เป็นยังไงคะ คุณเปียว แซ่บ กุ้งกุ้งสามารถปิดหน้าแม่ได้
เติมพลังเสร็จแล้วไปกันต่อที่ Avenue of Star เพื่อไปชมโชว์แสงสีพิเศษในรอบ สองทุ่มตรงค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศกัน
นี่นะคะ เราอยู่กันที่ Avenue of Star ข้างหลัง นี่ โอ้ เย้ รีวิว รีวิวโชว์ Avenue of Star นะคะ ในฐานะที่ไว้ รีวิวโชว์ในฐานะที่เคยดูของสิงคโปร์มา อันนี้คือเบเบ แต่ว่าพวกแบบพวกพวกฉากประกอบ cover เวอร์จริง หมายถึงว่าพวกตึกอะไรพวกเนี้ย แต่รู้สึกว่าไฟยังไม่ถึงใช่ไหมคะ เสียงเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว แต่ว่า
ไฟอยู่ไหน
ไฟไม่มี
หมอกด้วยมั้ง
แม่แม่นั่งถาม แม่ถามตะกี้ว่าอะไรนะ โชว์อยู่ไหน คือแล้วโชว์อยู่ไหนอะไรอย่างงี้เออแต่ว่าแย่ไหมก็ไม่แย่ทุกคนเพราะว่ารูปรูปแบบตึกข้างหลังอะสวยจริง
พาโนรามามันสวยมาก
พาโนรามาสวยมากคือของจริงสวยกว่าในกล้องเพราะว่าในกล้องอะเก็บไม่หมด
เพราะว่ามันใหญ่มาก
ใช่อ่ะแม่สิเขาโวยวายแล้ว
ไป ถ่ายรูปเข้าเมืองกัน
เออ ไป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 ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนนะจ๊ะไป ตอนนี้ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับมานี่ค่ะกับคุณแม่นะคะ หน้าตาดูเหนื่อยล้าเพราะว่าเดินกันมาเป็น ระยะทางประมาณ
เพราะว่าอากาศเย็น
เดินมากันระยะทางหนึ่งกิโลแล้วก็ทางทุกอย่างเป็น slope นะคะทุกคนตอนนี้เท่าไหร่ละคะ
ไม่รู้
เอา
ตั้งจับ
ใช่เท่ากับว่าเราก็กำลังจะ ใช่เราก็กำลังจะเดินกลับกันพี่เปียวได้ให้เหตุผลว่าทำไมเราถึงเดินกลับกันนะคะ
เพราะว่าเราจะได้ดูว่าคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไง
อ่านี่ค่ะเราก็จะได้เดินดูบ้านเมืองเขาไปเรื่อยๆนะคะซึ่ง ซึ่งก็เป็นตึกสูง มานะคะนี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงไหนคะเนี่ยคุณแม่ดูเหมือนจะเป็นห้างเลยค่ะ
หน้าห้างค่ะ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นแบบพวกร้านค้านะคะเขาใหญ่โตมโหฬารมากทุกคนทุกอย่างแบบ over scale สุดๆ
ฮ่องกงไม่มีหลับ
ฮ่องกงไม่มีหลับเลยเหรอแม่
ที่จะตื่นคนไงอยู่
อ่า โหแต่ไฟแต่งานไฟเขาแบบงานไฟเขาแน่นจริงนะคะทุกคน
ปาร์ตี้กันอยู่เลย
นะไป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 
Two hours later.
มาค่ะคุณเปียวคุณเปียวมีความประทับใจอะไรในฮ่องกงสำหรับวันแรกคะ
เดินค่ะเดินเยอะได้เดินดูคน
อ่า
นี่
แล้วคือเรากำลังเดินดูคนอยู่ แล้ว ตอนนี้ก็คือเลือกที่จะเดินทางกลับเพราะว่าอยากจะเห็นวิถีชีวิตอ่า ซึ่งพี่เปียวอ่ะล่าสุดไปเจอ facility ของฮ่องกงก็คือมันเป็น day care สำหรับคนแก่เนาะผู้สูงอายุ แล้วก็สังเกตว่าตัวสังคมของเขาเนี่ยก็เป็นสังคมผู้สูงอายุด้วยนะคะ ก็เลยแบบเอ้ยรู้สึกว่าที่นี่ก็มีความแบบใส่ใจเนาะอะไรอย่างนี้อันนี้ในฐานะของคนที่ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแบบ ที่สังเกตทางเมืองเป็นแบบเป็นคนในสูงอายุ
เออ เนี่ยแหละทุกคนคือมันเป็นมันเป็นเหมือนมันเป็นมันจะเป็นเหมือนแบบโปรแกรมหนึ่งที่แบบทำมาเพื่อตอบโจทย์ user เนาะซึ่งฮ่องกงก็ถือได้ว่าแบบเราว่าเขาทำเมืองแบบ work เลยนะทุกคนไม่นับเรื่อง life cost แบบ ที่มันที่มันสูงมากแล้วกันแต่ว่าในส่วนของพวก facility อะไรเงี้ยเขาก็รองรับดีสมกับที่แบบเขาเสียภาษีกันอะ คือจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ที่ฮ่องกงที่มีคนแก่เยอะมีที่ญี่ปุ่นรวมถึงไทยด้วยแล้วก็รวมถึงหลายๆประเทศทั่วโลกเพราะว่าตอนนี้เรากำลังประสบปัญหา เขาเรียกว่าอะไรอะเมืองของผู้สูงวัยนะคะ คือประชากรการเกิดลดลง แต่ว่าประชากรของคนที่สูงอายุเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น อ่า นี่ก็คือเป็นปัญหาระดับโลกนะคะ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยอยากมีลูกกัน
แต่ ใช่ใช่แต่ก็คือก็ต้องก็ต้องไป manage กันดูว่าสุดท้ายแล้วแบบมันเป็นปัญหาหรือว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำให้แบบจุดที่มันดูเหมือนข้อด้อยตรงเนี้ยมาเป็นแบบโอกาสอะไรบางอย่างได้อีกหรือเปล่าฮ่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
ไปก่อน
สวัสดีนะคะ
ไปอยู่
สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
แฮมคลิปนี้ยังไม่จบนะคะ เพิ่งจบแค่ part หนึ่งเท่านั้น เดี๋ยว part สอง ปิ่นจะมาทำคลิปต่อกันนะคะว่าฮ่องกงเนี่ยปิ่นไปไหนมาต่อบ้าง รวมไปถึงเซินเจิ้นด้วยนะคะ ไว้ทุกคนรอติดตามคลิปไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปิ่นด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการตัด ไปแล้ว รอคลิปหน้า บ๊ายบาย